สวัสดีค่ะ วันนี้ครูดาหวันร้อยพันเรื่องนะคะ มีเรื่องจะมาบอกเล่าผู้ปกครองและแม่แม่ทุกคน ผู้ปกครองและแม่แม่เคยมีความกังวลใจเรื่องลูกซนลูกไม่อยู่นิ่งบ้างไหมคะ วันนี้ครูดาหวันจะมา ให้คำตอบ ก่อนจะติดตามรับชมอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่และผู้ปกครอง ที่สงสัยว่าลูกนั้นจะเป็นสมาธิสั้นไหม เดี๋ยวเราลองมาสังเกตอาการลูกง่ายๆดังนี้เลยนะคะ เด็กสมาธิสั้นจะมีสามลักษณะนะคะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือเด็กจะขาดสมาธิ อาการก็คือเด็กจะวอกแวกได้ง่าย ดูเหมือนไม่ฟังเวลาเราพูดด้วยนะคะ และเด็กประเภทนี้นะคะ จะขาดความตั้งใจในการทำงานโดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความคิด เหม่อลอย ฝัน ฝันกลางวัน ทำงานไม่เสร็จหรือผลงานไม่เรียบร้อย มีอาการหลงลืม ทำของใช้ส่วนตัวหายเป็นประจำ จดจำสิ่งต่างๆ ได้แบบครึ่งๆกลางๆ ซึ่งอาการเหล่านี้จะเป็นต่อเนื่องไปจนถึงวัยผู้ใหญ่เลยนะคะ ทั้งนี้ไม่ได้เกิดจาก การจงใจที่จะไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะ แต่เป็นเพราะว่าช่วงสมาธิเขาจะสั้นค่ะ ลักษณะที่สองนะคะ เด็กจะซนหยุกหยิกอยู่ไม่นิ่ง ต้องขยับตัวไปมาตลอดเวลา ชอบปีนป่ายเล่นเสียงดังผาดโผน และมักจะเกิดอุบัติเหตุได้บ่อยครั้งค่ะ เพราะว่าขาดความระมัดระวัง พูดมาก อาการเหล่านี้จะเห็นได้ชัด ในตอนเด็ก แต่อาจจะดีขึ้นเมื่อโตขึ้นนะคะ อีกลักษณะหนึ่งก็คือ จะเป็นคนที่หุนหันพลันแล่นค่ะ วู่วามแล้วก็ใจร้อนนะคะ ขาดความระมัดระวังรอบคอบ รอคอยไม่เป็น ตอบคำถามตั้งแต่ ยังฟังคำถามไม่จบ หรือชอบพูดแทรกระหว่างบทสนทนา มักทำงานหรือการบ้านแบบลวกๆ เพื่อให้เสร็จๆไปโดยไม่ได้คำนึงถึงความถูกต้องค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ เด็กที่มีภาวะซนหรือสมาธิสั้นทุกคน ไม่จำเป็นจะต้องมีอาการเหล่านี้ครบทุกอาการนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าจะมีอาการใดที่โดดเด่นหรือรุนแรงกว่าอาการอื่นๆ ซึ่งอาการเหล่านี้ เราจะทำให้ผู้ปกครองหรือคุณครูลงโทษเด็ก เพราะมองว่าเป็นเด็กดื้อซนและนิสัยไม่ดีค่ะ ต่อไปเราก็มาดูถึงสาเหตุของภาวะซนหรือสมาธิสั้นนะคะ มีสาเหตุมาจากหลายๆปัจจัย โดยแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ดังนี้ หนึ่ง จากปัจจัยทางพันธุกรรมนะคะ ถ้าคนในครอบครัวมีประวัติภาวะซนหรือสมาธิสั้นเหมือนกัน ก็จะทำให้เด็กเกิดเป็นภาวะสั้น สมาธิสั้นและซนได้นะคะ สอง ปัจจัยทางชีวภาพก็คืออยู่ที่ความผิดปกติของสารเคมีในสมองนั่นเองค่ะ ส่วนปัจจัยที่สามก็คือ ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ ก็คือการเลี้ยงดูของผู้ปกครองนะคะ ว่าเลี้ยงดูแบบไหน และสิ่งที่เป็นปัญหาและเป็นสาเหตุให้ลูกหรือเด็กของเราเนี่ยเกิดสมาธิสั้น ก็คือการให้เล่นโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็มาดูแนวทางการให้ความช่วยเหลือเด็กที่มีภาวะซนหรือสมาธิสั้นนะคะ แนวทางการช่วยเหลือเด็กที่มีภาวะซนนี้ เราจะต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ปกครอง คุณครูและแพทย์ โดยเน้นการรักษาในสี่หัวข้อก็คือ หนึ่ง การให้ความรู้ที่ถูกต้องและสร้างความเข้าใจ และทัศนคติที่ดีต่อภาวะซนหรือสมาธิสั้นกับผู้ปกครองและคุณครูนะคะ เพื่อที่ทั้งสองฝ่ายจะได้ปรับเปลี่ยนแนวทางและเทคนิค ในการเลี้ยงดูให้เหมาะสมค่ะ สอง การกำหนดแนวทางการปรับพฤติกรรม ทั้งการชมเชยการให้รางวัลเมื่อมีพฤติกรรมที่เหมาะสม รวมทั้งเป็นตัวอย่างที่ดีและการกำหนดแนวทางการควบคุมพฤติกรรมหรือกำหนดบทลงโทษที่จะไม่ทำลายความรู้สึก มีคุณค่าในตัวเองของเด็กนะคะ เช่น เมื่อเด็กทำการบ้าน ควรเก็บสิ่งเร้าที่มาเบี่ยงเบนความสนใจ และนั่งประกบเพื่อให้เด็กทำงานจนเสร็จค่ะ การฝึกให้เด็กมีสมาธิจดจ่อกับกิจกรรมที่ทำโดยใช้กิจกรรมที่มีการกำหนดเป้าหมายที่แน่ชัด เช่น การออกกำลังกาย เล่นบาสเกตบอล เล่นปิงปอง และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นภัยเงียบก็คือโทรศัพท์มือถือ เด็กมักจะชอบเล่นเกม หรือดูโทรศัพท์ซึ่งไม่ถือว่าเป็นการฝึกจดจ่อกับสมาธินะคะ นอกจากนี้เราก็ควรมีการกำหนดบทลงโทษที่แน่นอนให้กับเด็กนะคะ ด้วยการตัดสิทธิพิเศษ เช่น งดเที่ยวเล่น งดดูทีวี หักค่าขนม งดเล่นเกม โดยตกลงกับเด็กว่า เพื่อให้เด็กทราบและรับรู้ถึงผลลัพธ์ของการกระทำของตนเอง หากไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่วางเอาไว้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การส่งเสริมกิจกรรมที่เด็กชอบ หรือทำได้ดีเพื่อให้เด็กๆได้มีเวลาจดจ่อกับกิจกรรมนั้นๆ ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมความมั่นใจ ความรู้สึกมีคุณค่าในตนเอง และเป็นการผ่อนคลายความเครียดจากการเรียนด้วยค่ะ สาม การปรับการเรียนการสอนของคุณครูให้เหมาะสมกับเด็กที่มีภาวะสมาธิสั้น และ สี่ การใช้ยาเพื่อปรับสมดุลของสารเคมีในสมอง เพื่อให้เด็กสามารถควบคุมและยับยั้งตัวเองได้ดีมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้เรื่องโทรศัพท์มือถือเราควรงดเด็ดขาดเลยสำหรับเด็กที่มีสมาธิสั้นนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ขอบคุณค่ะ